เคาะแล้วเฮลั่น แจกเงินผู้สูงอายุลงทะเบียนทางรัฐผ่านเท่านั้น แจก หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ฟังเลยสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องอัปเดตข่าวสารข่าวดีล่าสุดมาแล้วเคาะแล้วนะคะ วันนี้ล่าสุดเลยข่าวดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มต่อไปผู้สูงอายุ แต่ไม่ได้ทุกคนอย่างที่คิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านต้องฟังด่วนรวมไปถึงกลุ่มที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐด้วยค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดก็เคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับคนที่รอคอยฟังข่าวดีในวันนี้นะคะ กลุ่มต่อไปผู้สูงอายุสำหรับคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐ แล้วต้องตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเท่านั้น ในรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงสำหรับเรื่องนี้ และก็ต่อด้วยคุณอนุวัฒน์จัดให้ที่สรุปข้อมูลมาฝากทุกท่านค่ะ
จ่ายเงินผู้สูงอายุล็อตแรกนี่ประมาณเดือนไหน
อ้าวอ้าวงั้นท่านท่านท่านเลยจ่ายเมื่อไหร่ดี
ครับ จากการที่ได้หารือนะครับไม่อันนี้ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะครับแต่ว่าเราได้ดูกรอบภารกิจที่ต้องทำนะครับเราคำนวณว่าไม่เกินช่วงตรุษจีนเราจะสามารถเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีได้ขอเพิ่มรายละเอียดให้ชัดเจนนิดนึงนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราก็ดูในเรื่องของความเปราะบางด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้นะครับแต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐในช่วงของการทำโครงการ Digital Wallet ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์มีการ เค วาย ซี ครบถ้วนสองก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสแรกไปแล้วนะครับก็หมายความว่าไม่ไม่มีได้เงินซ้ำนะครับไม่มีได้เงินซ้ำนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าจากเกณฑ์ที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มเปราะบางในระดับหนึ่งเพราะว่ามีรายได้ไม่เกินกว่า เจ็ดหมื่น มีเอ่อเงินเก็บในบัญชีธนาคารไม่เกินกว่าที่กำหนดไว้นะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีการ targeted อยู่ในระดับที่มีความเหมาะสม ครับ
กำหนดไว้เท่าไหร่
การใช้เงินทำไมครับ คำถามคืออะไรครับ โอนเงินสดเหมือนเดิมครับ
ลงไว้แล้วเขาลงทางรัฐแล้ว
ยังครับตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะไปดำเนินการต่อเนื่องนะครับเราก็จะดำเนินการลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone เร็วๆนี้ครับเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากนั้นถ้ามี ยอดครบถ้วนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะดำเนินการอย่างไรอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปลงในเฟสถัดไป นะครับถ้าใช้เวลาในการลงทะเบียนเนิ่นช้านะครับ
กลุ่มนี้ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่
เรากำหนดกรอบวงเงินไว้ไม่เกินสี่ล้านรายก็ สี่หมื่น ล้านบาทครับในกลุ่มของเกินหกสิบ ในกลุ่มแรกนี้
หกสิบที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะคะ
หกสิบมีสมาร์ทโฟนครับ
ที่ไม่มีอะก็ยัง
ที่ไม่มีก็ต้องลงทะเบียนครับแล้วเดี๋ยวมีการดำเนินการต่อเนื่องต่อไปครับ
แปลว่ารับพวกที่ลงทะเบียนใหม่ด้วยเหรอคะหรือว่าเฉพาะ
ยังครับยังกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วครับที่พูดนี่กลุ่มลงทะเบียนแล้ว
แล้วแล้วแผนการแจกเงินสำหรับกลุ่มที่ลงทางรัฐทั่วไปอะคะกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มอายุหกสิบอะคะ
ก็เมื่อครู่เมื่อครู่นี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ เราเชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการในกลุ่มนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องการความมั่นคงปลอดภัยของระบบ คงจะต้องมีการทำ sandbox คงจะต้องมีการตรวจสอบระบบให้มั่นใจนะครับเพราะเป็นระบบ payment system กลางของรัฐที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้นะครับประเด็นที่สองเนี่ยเราดูกรอบเวลาเนี่ยนะครับก็คงเป็นไตรมาสที่สองของปีหน้านะครับ
แอปความยินดีครับ กับคนที่อายุ หกสิบ ปีและลงทะเบียนในแอปทางรัฐ คุณจะเป็นกลุ่มต่อไปที่ได้เงินหมื่นเป็นเงินสดนะครับ วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ นายกเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะ จากนั้นแถลงข่าวเคาะชัดเจนอัปเดตวันนี้ก็คือเคาะแล้วให้คนอายุ หกสิบ ปีที่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และ จะต้องเป็นคนที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ถึงจะได้เงินหมื่น มิฉะนั้นคนที่อายุ หกสิบ ปีและไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ คุณจะไม่ได้นะครับ กลุ่มต่อไปที่จะได้ก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่สำคัญ ต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะครับ คุณสมบัติที่ว่าก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมครับ คนที่จะได้ก็คืออ่ะคนที่มีรายได้ปีหนึ่งไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน คน หกสิบ ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ คุณก็ต้องผ่านคุณสมบัตินี้ด้วยนะครับ ถึงจะได้ ไม่ใช่ว่าอายุ หกสิบ ปีแล้วลงทางรัฐจะได้ทุกคน ต้องผ่านการคัดกรองก่อนครับ ได้เป็นเงินสดนะครับ ซึ่งคาดว่าเงินเนี่ยจะมีการโอนให้นะกับคนที่อายุ หกสิบ ปี ผ่านการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติที่ผ่านแล้วเนี่ยก็จะโอนให้ไม่เกินตรุษจีน หรือไม่เกินปลายมกราคมปี หกแปด ครับ มิฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งดีใจนะ คุณต้องไปรอลุ้นว่า หกสิบ ปีก็จริง ทางรัฐก็จริง แต่คุณสมบัติคุณจะผ่านหรือเปล่านะครับ ตัวเลขกลุ่มนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่ ล้านคนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เอาส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ไม่ต้องตกใจครับ เร็วๆนี้เขาจะเปิดโอกาสให้กลุ่มที่ยังไม่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และไม่มีโทรศัพท์มือถือได้ลงทะเบียน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ ขณะเดียวกันกลุ่มคนที่บอกชอบบอกตัวเองว่าโลกลืมไปแล้ว ก็คือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วเนี่ย กลุ่มเนี้ย ยังจะแจกอยู่หรือเปล่า คำตอบก็คือยังจะแจกอยู่นะครับ คาดว่าน่าจะเริ่มสำหรับกลุ่มคนที่ ลงผ่านแอปทางรัฐ แล้วก็ไม่ใช่อายุเยอะนะ ไม่ใช่ หกสิบ เนี่ย ก็จะได้ ประมาณเมษาถึงมิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือรอกันต่อไป เน้นย้ำสรุปนะครับ บอกเลยครับจะได้แค่กลุ่มเดียวก็คือกลุ่ม หกสิบ ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ คุณจะได้เงินสด หนึ่งหมื่น บาทเป็นกลุ่มต่อไป ก็จะได้ก่อนตรุษจีนเอาไว้ใช้นะครับอ่ะแสดงความยินดีด้วย
ก็ชัดเจนแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านใครที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุและลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วก็เฮกันได้เลย ถ้ารู้ตัวว่าตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ตอนนี้นะคะก็รออย่างเดียวรอการประกาศผลบนแอปทางรัฐนะคะ ว่าท่านผ่านหรือไม่ ถ้าท่านผ่านนะคะ ก็แน่นอนนะคะว่าได้รับเงินชัวร์ๆแล้วแจกเป็นเงินสดอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ รวมไปถึงกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและรอลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คอยเกาะติดข่าวสารกันไว้นะคะ จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับนะคะ ว่าจะได้ลงทะเบียนเมื่อไหร่และจะได้พร้อมกับกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุหรือไม่ถ้าท่านเป็นกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้วันนี้อัปเดตข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ